สวัสดีครับ น้องๆหลานๆที่ติดตามสารคดีการต่อสู้ชีวิต ของครูไพบูลย์ เป๋ หลังค่อม มาจนถึงนักวาดการ์ตูนตอนที่ 6 ซึ่งเป็นการต่อสู้ชีวิตหลังเรียนจบปริญญาตรีเกียรตินิยม ที่มสวประสานมิตรในปีพ.ศ. 2519 และถูกมอบหมายให้สอนชั้นป.1 และต้องเลิกเช่าบ้านในตลาดมาอยู่บ้านพักครูในโรงเรียนกลางทุ่ง ตอนนี้ผมจึงให้ชื่อตอนว่า จบปริญญาตรีศิลปะเพื่อมาสอนชั้นป.1 พออบรมเสร็จกลับมาที่โรงเรียน ก็ผมอีกนั่นแหละที่จะต้องเป็นครูสอนชั้นป.1 เพราะครูอื่นๆอ้างว่าตนไม่ได้ไปอบรมมาสอนตามหลักสูตรใหม่ไม่เป็น ทำให้ผมอดสงสัยไม่ได้ว่าที่จังหวัดอนุมัติให้ผมไปเรียนวิชาเอกศิลปศึกษา ระดับปริญญาตรี2 ปี เรียนมาเพื่อสอนชั้นป.1 นี่ถูกต้องแล้วหรือ แต่ผมก็ยินดีเพราะจะได้ไม่ต้องไปวุ่นวายกับใคร การสอนตามหลักสูตรใหม่ผู้สอนจะต้องมีบันทึกการสอน มีอุปกรณ์การสอนห้ามสอนแบบ chalk and talk คือมือเขียนและปากพูด ซึ่งจะทำให้เด็กเบื่อง่วงเหงา เหงานอน สรุปก็คือผมได้หันกลับไปสอนในรูปแบบเก่า ที่เป็นครูสอนคนเดียวมาที่โรงเรียนบ้านนอกนา และโรงเรียนบ้านบางครั้ง รวมเวลา8 ปี อันผมถนัดอยู่ก่อนแล้ว คือ ครูประจำชั้นป.1 จะต้องสอนคนเดียว และจะต้องอยู่กับเด็กตลอดเวลา จะค่อยเข้าสอนแต่เฉพาะวิชาใดวิชาหนึ่งอย่างครูที่สอนชั้นประถมปลายไม่ได้ ผมจึงนำเด็กชายกิติพงษ์พันเมืองลูกชายอายุ6 ขวบ ซึ่งจะครบกำหนดเกณฑ์เข้าเรียนในปีการศึกษาหน้าให้มาเรียนร่วมกับนักเรียนคนอื่นๆในชั้นที่ผมสอน ส่วนอ้อนหรือโสภิตลูกสาวคนโต เคยเรียนชั้นป.1 มาจากโรงเรียนประถมที่อำเภอปะทิวมาแล้ว ครั้งนี้จึงได้มาเรียนชั้นป.2 กับครูอาภรณ์ ครูผู้หญิงที่อยู่บ้านพักหลังที่1ตรงตีนเนินกว้ากอาการเรียนประถมปลาย แต่ถ้าว่าเด็กที่จะเข้าเรียนในชั้นป.1 มีมากกว่า50 คน จำเป็นต้องแยกเป็น2 ห้อง คือห้องป.1 กกับห้องป.1 ขแต่ยังหาครูมาสอนห้องป.1 ขไม่ได้ วันแรกครูใหญ่ชะอ้านบอกจะสอนชั้นป.1 ขเอง แต่พอลงมือสอนครูหลายคนมาเห็นเข้าท้วงติงว่า ไม่เป็นไปตามหลักสูตร แต่เป็นการสอนแบบก่อโบราณหรือแบบตามใจฉัน บันทึกการสอนอุปกรณ์การสอนก็ไม่มี มีแต่ให้เด็กๆอ่านตามที่เขียนในกระดานดำ พอเด็กๆเหนื่อยก็ให้คัดลายมือ ส่วนการสอนที่เป็นหลักสูตรใหม่ คือห้องป.1 กของผมซึ่งครูใหญ่จะอ้านก็คงจะรู้ตัวเองว่า ถ้ายังขืนสอนไปแบบที่ตนสอนเด็กจะไม่มีความรู้ทัดเทียมห้องป.1 กที่ผมสอน และถ้าเป็นเช่นนั้นชาวบ้านผู้ปกครองเด็กก็จะมาด่าว่าเอา มีครูอยู่ครอบครัวเดียว ที่ครูใหญ่จะอ้านสามารถจะบงการได้คือครอบครัวของครูนิรัตน์ ครูใหญ่จะอ้านจึงเรียกนายหลิมพานโรงมาพบ แล้วสั่งให้ไปตามตัวครูทัศนี ภรรยาของครูนิรัตน์มาหา เมื่อครูนิรัตน์มาพบครูใหญ่จะอ้านจึงสั่ง คุณช่วยสอนชั้นป.1 แทนผมที ครูทัศนีถามว่า แล้ววิชางานประดิษฐ์ของหนูล่ะจะให้ใครสอน ครูจะอ้านตอบว่าวิชางานประดิษฐ์ไม่สำคัญเท่ากับการสอนให้เด็กอ่านออกและเขียนได้ บวกลบเลขเป็นเอางี้ ในชั้นป.5 6 7พอถึงชั่วโมงของคุณผมจะให้คุณนิรัตน์สามีคุณสอนแทน จะให้เด็กเลื่อยไม้จับค้อนตอกตะปูหรือเอาดินเหนียวมาปั้นวัวปั้นควายให้ลูกหลานท่านเล่นก็ได้ทั้งนั้นอย่าให้เด็กอยู่ว่างเดี๋ยวชาวบ้านจะว่าเอา ซึ่งครูทัศนีไม่กล้าบ่ายเบี่ยง เพราะรู้ตัวดีอยู่ว่า ทั้งตนและสามีได้รับความอนุเคราะห์ช่วยเหลือเกื้อกูล จนได้อยู่บ้านพักครูมาอย่างสุขสบาย แต่ละวันสอนบ้างไม่สอนบ้างก็ไม่เป็นไร ซึ่งในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมา แม้โรงเรียนจะประกาศรับครูสอนวิชาเกษตรครูสอนวิชาวาดเขียนครูสอนวิชาพละหรือครูสอนวิชาหัตถศึกษา กระทั่งวิชาเกษตรกรรม ในท้ายสุดก็คือ ให้มาสอนวิชาหนังสือโดยสอนประจำชั้นป.1 2 3 4 นั่นเอง ในโรงเรียนวัดควนนิยมมีครูอยู่เพียง2 คน ที่ไม่ยอมสอนวิชาอื่นถ้าไม่ใช่วิชาที่ตนสมัครสอบบรรจุเข้ามา คือครูสำรวยบุญเสริมสอนงานประดิษฐ์ ที่เคยทำพวงมาลาไปวางที่หน้าพระบรมรูป ในวันปิยมหาราชร่วมกับผมจนได้รางวัลที่1แต่ครูสำรวยมาอยู่เพียง1 ปีก็ขอย้ายตามสามี ไปอยู่จังหวัดภูเก็ต คนที่สองคือครูนิรัตน์กลั่นดีที่ไม่ยอมสอนวิชาหนังสืออ้างว่าตนจบวิชาเกษตรต้องสอนแต่วิชาเกษตร ไปยืนเขียนกระดานดำให้เด็กจดราว20 นาทีแล้วให้เด็กๆแยกไปทำงาน เด็กๆจะทำจริงหรือไม่ไม่สนใจครูเองกลับไปนอนที่บ้าน ส่วนครูที่เรียนจบหัตถศึกษาอีก2 คน คือครูฉลวยกระจ่างศรี ครูใหญ่จะอ้านให้สอนชั้นป.1 บ้างป.2 บ้าง ในปีที่ผมไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัย จนเธอต้องขอย้ายไปอยู่พังงา ทำให้ครูนิรัตน์กลั่นดีได้โอกาสให้ภรรยาซึ่งเป็นครูสอนการฝีมือย้ายมาลง ในตำแหน่งที่ว่างแทน ทำให้สองสามีและภรรยาได้มาอยู่ร่วมกันในบ้านพักครู พอบรรจุเข้าชั้นได้แล้วครูใหญ่จะอ้านก็สบายใจ แต่ละวันดูเหมือนจะไม่ได้ทำอะไรนอกจากนั่งอ่านนิตยสารหรือไม่ก็นั่งเขียนอะไรกระยุกกระยิกอยู่บนโต๊ะ เป็นเหตุทำให้บรรดาครูที่สอนชั้นประถมปลายไม่ยอมรับการบริหารของนายชะอ้านครูใหญ่ ส่วนผมเมื่อได้ลงมือสอนตามหลักสูตรใหม่ ผมพบว่าเป็นการสอนที่สนุก และมีความสุข แม้ว่าจะต้องทุ่มเวลานอกให้กับเด็กมากกว่าครูที่สอนวิชาชั้นอื่นๆทำให้ช่วง 2-3 เดือนแรกผมไม่มีทั้งวันหยุดที่จะไปนั่งวาดต้นฉบับนิยายภาพการ์ตูนขาย เพราะต้องเอาเวลามานั่งวาดตัดกระดาษเป็นรูปภาพและตัวอักษรต่างๆเช่น ใช้แผ่นโฟมหนาครึ่งนิ้วตัดเป็นตัวอักษรกอไก่ถึงหอนกฮูกขนาดกว้าง4นิ้วสูง6นิ้วครบทั้ง44ตัว ทาสีสลับกันติดไว้บนผนังห้องระดับเหนือศีรษะรอบด้าน เพื่อให้เด็กอ่านทบทวนรู้จักและจำในหนังสือเรียน มีรูปภาพลายเส้นประกอบหนังสือให้เด็กอ่าน มีเรื่องราวของตาคำ แกทำนากะเมียแกแกมีวัว5ตัววัวตัวสีดำๆเมียแกไปพาวัวมาไถนา แทนที่ผมจะพึ่งแต่คำ กับภาพในหนังสือเรียน ผมเขียนแต่งขึ้นใหม่พร้อมวาดภาพการ์ตูนลงในกระดาษขาวเทาขนาด15 คูณ 20 นิ้วด้วยพู่กันและหมึกอินเดียนอิง และใช้ปากกาเมจิกเขียนคำใหม่ในลักษณะเดียวกับ คำในหนังสือเรียนเช่นในหนังสือมีคำว่าตาโมตาคำ ผมก็เขียนเป็นตาโยตาโปตาดำ ตานำตาขำเด็กๆก็อ่านกันอย่างสนุกสนานและไม่เบื่อ ทำให้เด็กๆมีความสุขที่ได้เรียนกับผม ในแต่ละเย็นหลังจากเด็กๆและครูต่างกลับบ้านกันไปหมดแล้ว ผมจะเดินออกจากห้องเรียนกลับมาโรงเรียนกลับมาที่โรงฝึกงาน เวลาก็ 5-6 โมงเย็นทุกวัน ทว่าการตั้งใจสอนอย่างเต็มความสามารถของผม ก็ไปกระทบกับการสอนของครูทัศนีเก้า เมื่อวันหนึ่งคณะศึกษานิเทศจากจังหวัดมาตรวจ มาติดตามดูการสอนตามหลักสูตรใหม่ และขอดูบันทึกการสอนพบว่า ครูทัศนีไม่ได้ทำบันทึกการสอนทั้งอุปกรณ์การสอนใดๆก็ไม่มี แต่พอไปดูการสอนของผมมีทั้งบันทึกการสอนอุปกรณ์การสอน และกิจกรรมแต่ละช่วงเวลาเป็นไปตามที่บันทึกไว้ หัวหน้าศึกษานิเทศกล่าวชมและพอใจการสอนของผมแต่ครูทัศนีอ้างว่า ดิฉันไม่ได้ไปอบรมเรื่องการสอนตามหลักสูตรใหม่ แต่ครูใหญ่ให้ดิฉันมาสอนเนื่องจากนักเรียนป.1 มีจำนวนมากเกิน โดยที่ดิฉันไม่ถนัด เพราะไม่ได้ไปอบรมปัญหาของครูทัศนีจึงถูกโยนกลับมาหาผม แล้วทำไมครูไพบูลย์จึงไม่ถ่ายทอดการสอนหลักสูตรใหม่ให้ครูทัศนีล่ะศึกษานิเทศถาม ผมไม่รู้จะอธิบายอย่างไรเพราะครูในโรงเรียนถ้าเป็นครูเหมือนกัน ไม่ใช่หัวหน้าหมวดการศึกษาหรือศึกษานิเทศจะไม่มีใครยอมรับฟังใคร แต่เมื่อผมไม่สามารถจะพูดความจริงหัวหน้าหน่วยศึกษานิเทศจึงพูดกับครูทัศนีว่า ก่อนจะสอนคุณครู ควรไปขอคำชี้แนะ จากครูไพบูลย์ก่อนนะครับ และกล่าวกับผมว่า คุณครูต้องช่วยชี้แนะคุณครูทัศนีด้วยเพราะคุณครูทัศนีไม่ได้ไปอบรมเรื่องหลักสูตรใหม่มาเหมือนคุณครู ซึ่งผมฟังแล้วราวกับยกโรงเรียนขึ้นทับยอดอูฐ ถ้าหากจะให้ผมอบรมวิธีการสอนให้ครูทัศนีเข้าใจ แต่ที่พอจะช่วยได้ก็คือผมผลิตอุปกรณ์การสอนเป็นสองชุด ชุดหนึ่งสำหรับผมเองใช้ชุดที่สองมอบให้ครูทัศนี แต่พอถึงเรื่องการบันทึกการสอนครูทัศนีบอกว่าเขียนไม่เป็นน่ะไม่รู้จะเขียนยังไง ผมก็มอบบันทึกการสอนที่ผมทำล่วงหน้าไว้เป็นสัปดาห์เดือน ให้ครูทัศนีไปคัดลอก แต่ครูทัศนีก็บอกอีกว่าที่บ้านมีงานยุ่งอ่ะต้องดูแลลูกๆและสามีต้องหุงหาอาหารต้องทำการบ้าน ต้องทำงานบ้านซักรีดเสื้อผ้าไม่มีเวลามานั่งคัดลอกบันทึกการสอนหรอกเอาอย่างนี้ดีไหม เวลาน้องบูลบันทึกการสอนน้องใส่กระดาษก๊อปปี้ไว้ข้างใต้ทุกแผ่น แล้วเอาทุกแผ่นที่ก๊อปปี้มาให้พี่พี่จะเย็บไว้เป็นเล่ม ผมยอมทำให้แต่บอกว่า ผมก๊อปปี้ให้พี่ได้แต่ถ้าหัวหน้าหมวดและศึกษานิเทศมาตรวจแล้วโดนตำหนิผมไม่รับผิดชอบนะ เรื่องอุปกรณ์การสอนและบันทึกการสอนผ่านพ้นไป เรื่องใหม่ตามมาอีก ครูทัศนีอ่านงองู กับฮอนกฮูกเป็นเสียงเดียวกัน เมื่อออกเสียงงูจะออกเสียงเป็นฮู อ่านคำว่างาเป็นหา ไม่ยอมเปลี่ยนลิ้น ผมปล่อยเลยตามเลยแต่ในหนังสือเรียนภาษาไทยชั้นป.1 มีอยู่หน้าหนึ่งมีคำว่า มาร้องฮีฮี ครูทัศนีสอนเด็กให้อ่านว่ามาร้องฮีฮี ทำให้เด็กนักเรียนชั้นป.1 กและป.1 ขต่างสับสนว่า คำอ่านของห้องใดถูก ผมต้องเดินเข้าไปหาครูทัศนีเพื่ออธิบายว่า อักษรต่ำงอนอมยรลว ผันได้แค่สามเสียง คือเสียงสามัญเสียงโทและเสียงตรี ถ้ามีไม้เอก เสียงจะเป็นโท ถ้ามีไม้โทเสียงจะเป็นตรีเช่น ฮ่าฮ่าฮ่า ฮีฮีฮี ดังนั้นม้าจึงร้องฮีฮีไม่ใช่ร้องฮีฮีเพราะฮอ สระอีใช้ไม้โทขอให้สอนให้ตรงกัน การปลูกสร้างบ้านพักหลังใหม่กำลังจะเริ่ม หลังจากผมมาอาศัยอยู่โรงฝึกงานครบเดือนที่4คือเดือนสิงหาคมพ.ศ. 2520 ผมขอเป็นผู้เลือกสถานที่สร้าง แต่ครูใหญ่ชะอ้านคอยถามความเห็นแต่กับครูนิรัตน์ ครูนิรัตน์บอกให้สร้างห่างจากบ้านแก3 เมตร โดยวัดระยะจากชายคาที่น้ำฝนตกลงดินอ้างว่า บ้านพักครูควรปลูกให้ชิดใกล้กันเข้าไว้จะได้ดูสวยงาม แต่บ้านของครูอาภรณ์อยู่ห่างบ้านของพี่นิรัตน์เกือบ100 เมตร พอมาของผมจะให้สร้างติดกับคุณมันไม่ดีมั้งผมพูดยิ้มยิ้มและนึกในใจ ถ้าบ้านของผมอยู่ห่างจากบ้านของครูนิรัตน์3 เมตร ลูกของผมคงไม่ต้องหลับต้องนอน ลูกของผมที่จะคลอดในราวเดือนหน้าไม่ต้องหลับต้องนอน และมันก็ คงก่อปัญหาให้ผมอย่างไม่รู้จบ เพราะบ้านของครูนิรัตน์นัดพวกหนุ่มๆในตลาดมาดื่มเหล้าเมาเอะอะเอะอะส่งเสียงร้องเพลงก็ถ้วยก็ขวดแทนดนตรีทั้งคืน ตัวผมเองก็คงไม่ต้องใช้สมองสมาธิคิดเขียนนิยายภาพการ์ตูน ผมจึงขอเลือกที่ปลูกสร้างห่างจากบ้านของครูนิรัตน์50 เมตร ครูใหญ่ชะอ้านจึงปรึกษากับครูนิรัตน์อีก ครูนิรัตน์ให้เหตุผลใหม่ว่า บ้านพักครูถ้าอยู่ติดๆกัน สะดวกในการเดินสายไขว่คว้าและท่อประปา เป็นเหตุผลที่ฟังดูสมเหตุสมผล แต่ผู้ที่จะอยู่บ้านหลังนี้ต้องไม่ใช่ผม ทำให้ตกลงกันไม่ได้ และผมยืนการว่า งั้นผมจะอยู่โรงฝึกงานตลอดไป เพราะโรงฝึกงานจะอยู่ห่างจากบ้านของครูวิรัต ของครูนิรัตน์เกินกว่า50 เมตร หรือไม่ผมก็ขอย้ายออกจากโรงฝึกงาน ไปเช่าบ้านอยู่ในตลาดและอาจจะขอย้ายไปสอนโรงเรียนอื่น ครูใหญ่ชะอ้านต้องนำเรื่องไปปรึกษากับนายสมศักดิ์ใจเดโชหัวหน้าหมวดการศึกษาอำเภอตะกั่วป่า ให้หัวหน้าหมวดตัดสินว่าจะสร้างตรงไหน ครูใหญ่ชะอ้านคิดว่าถ้าเป็นความเห็นของหัวหน้าหมวดการศึกษา ผมจะต้องยอม แต่ผมก็แอบไปปรึกษากับหัวหน้าหมวดการศึกษาเช่นกัน ซึ่งนายชะอ้านครูใหญ่อาจลืมไปว่า นายสมศักดิ์ใจเดโชหัวหน้าหมวดการศึกษา เพิ่งเรียนจบปริญญาโทมาจากมสวประสานมิตรและนายสมศักดิ์รู้จักผมตั้งแต่ผมไปเรียนปริญญาตรี นายสมศักดิ์รู้ว่านอกจากผมจะเป็นนักวาดการ์ตูนนักวาดรูปแบบทั่วๆไป ผมยังเขียนนิยายภาพการ์ตูนและสำนักพิมพ์พิมพ์ออกมาจำหน่ายอยู่ทุกๆเดือน นิยายภาพการ์ตูนของผมนายสมศักดิ์เห็นว่า สามารถใช้เป็นสื่อการสอนศีลธรรมจริยธรรม และทำให้เด็กรักการอ่านเป็นงานที่ควรสนับสนุนและส่งเสริม การเขียนนิยายภาพการ์ตูนต้องใช้สมองจินตนาการคิดหาถ้อยคำ จึงต้องหาที่พักที่สงบนั่งทำงาน นายสมศักดิ์จึงมาดูที่สร้างบ้านพักครูแล้วพูดเข้าข้างผมว่า โรงเรียนยังมีที่รอบๆเนินทรายให้ปลูกบ้านได้อีกมากกว่า50หลัง ถ้าครูคนไหนอยากจะปลูกบ้านพักอยู่ตรงไหนก็ควรจะตามใจ จะได้ทำให้บริเวณโรงเรียนกว้างออกไป และครูที่อยู่บ้านพักก็จะได้ช่วยดูแลทรัพย์สินที่ดินของโรงเรียนอย่าให้ชาวบ้านมาบุกรุก แต่ถ้าโรงเรียนมีที่ดินจำกัดนั่นถือว่าจำเป็น ตลอด5 เดือนที่ผมกับพี่ไรและลูกชายหญิง2 คน มาอาศัยอยู่ที่โรงฝึกงานโรงเรียน การไปมาระหว่างที่พักกับตลาดเก่าตะกัวป่า เพื่อซื้อหาของกินของใช้จะต้องนั่งรถยนต์สองแถวที่แล่นมาจากอำเภอกระปง หรือไม่ก็รถยนต์สองแถวของชาวบ้านในชุมชนตำตัว ที่แล่นไปมาระหว่างตลาดตะกัวป่ากับบ้านตำตัววันละหลายเที่ยว แต่บางเวลาก็ไม่ค่อยสะดวกและล่าช้า ผมรู้สถานะของตนว่าอีกไม่กี่วัน ภรรยาของผมจะคลอดลูกคนที่3การคลอดลูกจะต้องไปคลอดที่โรงพยาบาลตะกัวป่า ซึ่งที่ผ่านมาลูกหญิงชายทั้งอ้อนและอุด ก็คลอดที่โรงพยาบาลตะกัวป่า และผมจะต้องไปมาระหว่างโรงพยาบาลกับโรงเรียนหลายวัน ซึ่งอาจไม่สะดวก เพราะโรงพยาบาลตะกัวป่าอยู่เลยตลาดย่านยาว ทางไปตำบลบางม่วงต้องต่อรถสองแถว 2-3 ทอดผมอยากได้รถจักรยานยนต์มาใช้เพราะรถจักรยานยนต์คันก่อนผมขายให้กับแปะดำชาวบ้านตำตัวคนหนึ่งไปก่อนจะไปเรียนต่อปริญญาตรี แต่จะได้มาด้วยวิธีใดในเมื่อผมยังไม่มีเงินมากพอที่จะไปวางดาวอย่างน้อย 3,000 บาทจึงจะได้รถมาใช้ เพราะเงินเดือนของผมยังถูกสหกรณ์ครูหักตั้งแต่ก่อนจะไปเรียนปริญญาตรี พอเรียนปริญญาตรีจบเงินเดือนของผม 1,860 บาท เหลือรับจริงประมาณ 1,000 บาท ซึ่งพอจะเจียดจ่ายกินใช้ภายในครอบครัวกับภรรยาและลูก2 คน ที่กำลังจะเพิ่มเป็น3 คน จึงไม่อาจจะนำเงินจำนวนนี้ไปใช้อย่างอื่น วันนั้นเป็นวันเสาร์ ผมบอกพี่ไรว่า ผมจะไปธุระที่ตลาดย่านยาว จะ ตลาดตะกัวป่าจากนั้นก็จะเดินไปรอขึ้นรถสองแถวที่หน้าโรงเรียน และมาลงรถที่กลางตลาดตะกัวป่าหน้าร้านขายรถจักรยานยนต์ ชื่อร้านมิตรประดุง อาศัยที่ก่อนไปเรียนปริญญาตรีผมเคยเช่าบ้านของครูละไม และเคยซื้อรถจักรยานยนต์จากร้านครูละไมมาใช้ ในก่อนหน้านั้นอีกหนึ่งคัน และครูละไมก็รู้จักผมในฐานะนักเขียนนิยายภาพการ์ตูน ถึงกับเคยมอบกระดาษโปสเตอร์โฆษณารถจักรยานยนต์ประมาณ100 แผ่นให้ผมพาไปใช้วาดการ์ตูนได้นานถึง2 ปี เมื่อผมปรากฏกายขึ้นครูละไมถามทันทีว่า ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน ยังเขียนนิยายภาพการ์ตูนอยู่หรือเปล่า ผมตอบว่า ตอนนี้ผมไปอาศัยโรงฝึกงานโรงเรียนวัดควนนิยม รอบ้านพักหลังใหม่ที่กำลังสร้าง ผมจะไปปักหลักเขียนนิยายภาพการ์ตูนอยู่ที่นั่น ที่นั่นสงบกว่าในตลาด ผมสามารถทำงานได้ทุกวันโดยไม่ต้องรอให้ใครไปว่าจ้าง ดีดีดีมากเลย ดิฉันเห็นด้วย ว่าแต่ไม่คิดจะเอามอเตอร์ไซค์ไปใช้สักคันหรือ ครูละไมพูดเปิดช่องให้ ก็ว่าจะมาปรึกษาครูเรื่องนี้อยู่พอดี คือว่าตอนนี้เมียผมจะคลอดลูกคนที่3ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า เดือนนี้ผมจึงยังวางดาวไม่ได้เพราะจะต้องเอาเงินไว้ ระหว่างเมียคลอด ถ้าผมจะขอเอารถไปใช้ก่อนจะมาวางดาวต้นเดือนหน้าและจะส่งค่ารถให้หมดภายใน6 เดือนครูจะเชื่อใจผมไหม ผมนับและกะนับวันเวลาดูแล้วว่า จากเดือนนั้นไปจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ ผมจะวาดต้นฉบับนิยายภาพได้ไม่น้อยกว่า10 เล่ม เพราะงานสอนเด็กเริ่มเบาลง และหลังจากเด็กๆอ่านออกเขียนได้บวกลบเลขเป็น เวลาหลังเลิกเรียนรวมวันหยุดเสาร์อาทิตย์และวันอาทิตย์ วันหยุดเผาศพครึ่งวัน ผมจะนั่งเขียนนั่งวาดต้นฉบับนิยายภาพค่าต้นฉบับเล่มละ 1,000 บาท รวมภาพปกภายในไม่เกิน6 เดือน ผมจะได้เงินไม่ต่ำกว่า10,000 บาทซึ่งครูละไมยิ้มและพูดว่า ครูเลือกไปใช้ได้เลยจะเอาคันไหน แล้วถ้าจ่ายครบหมดภายใน6 เดือนดิฉันคิดราคาเงินสดให้ ผมจึงเลือกรถจักรยานยนต์ยามาฮ่า Y80 ขับออกจากร้านมาทันที โดยเลือกรถแบบผู้หญิงเพื่อให้พี่ไรได้ใช้ด้วย ซึ่งหลังจากถอยรถจักรยานยนต์ออกมาได้ใช้ได้5 วัน คืนวันศุกร์ที่2 กันยายน พ.ศ. 2520 เวลา 1 ทุ่ม พี่ไรเจ็บท้องผมรีบขับรถจักรยานยนต์ ไปเรียกรถสองแถวของคนในหมู่บ้านตำตัว ซึ่งได้ไปตกลงนัดหมายกันไว้ก่อนหน้านั้นแล้วว่าถึงเวลาจะมาเรียกให้มาพาพี่ไรไปโรงพยาบาล ซึ่งอ้อนและอุดลูกหญิงชายอายุ8 ขวบและ6 ขวบ2 คน ก็ต้องไปอยู่กับแม่ที่โรงพยาบาลด้วย อาศัยที่เป็นข้าราชการเบิกค่ารักษาค่าห้องได้ทำให้พี่ไรได้นอนห้องพิเศษ จึงไม่มีปัญหาที่ลูกชายหญิง2 คนจะไปอยู่ในโรงพยาบาลกับแม่ และน้องที่จะคลอดซึ่งหลังจากหมอรับตัวเข้าห้องคลอดได้เพียงชั่วโมง ผมก็ได้ลูกเป็นผู้หญิงออกมาอีก1 คนในเวลา 20:20 น.วันรุ่งขึ้นเป็นวันหยุดวันเสาร์ผมจึงขับรถจักรยานยนต์มาที่ตลาดตะกั่วป่า ผ่านหน้าห้องแถวที่เคยเช่าอยู่เมื่อ2 ปีก่อน เข้าไปบอกบุญรับพี่สาวของพี่ไรที่ยังอาศัยบ้านกระท่อมของปารภกับนายสวัสดิ์สามีชาวพังงาเพื่อบอกว่า พี่ไรคลอดแล้วพี่ผมได้ลูกผู้หญิงอีกคน ผมยังไม่ได้ตั้งชื่อตัวแดงๆสงสัยว่าโตขึ้นผิวจะคล้ำเหมือนผม บุญรับรีบเดินทางไปอยู่ดูแลน้องสาว และหลานที่โรงพยาบาล ส่วนผมขับรถจักรยานยนต์มายังที่พักโรงฝึกงาน เพื่อนำผ้าชุดเก่าทั้งของตนเองและภรรยามาซักตากแล้วจึงกลับไปโรงพยาบาล พอเช้าวันจันทร์ผมต้องขับรถจักรยานยนต์มาโรงเรียนพอโรงเรียนเลิกก็กลับไปโรงพยาบาล แบบเช้ามาเย็นกลับอยู่3 วันเพราะนักเรียนชั้นป.1 จะให้ครูอื่นมาสอนแทนก็ไม่มีใครยอมรับ หรือรับก็มักจะปล่อยให้เด็กๆเล่นกันไปจนหมดเวลาเรียน ก่อนปล่อยเด็กกลับบ้านตอนบ่าย 3 โมงเย็น เย็นวันอังคารที่ 6 กันยายนผมจึงให้รถยนต์คันเดิมไปรับพี่ไรกลับมาจากโรงพยาบาล โดยผมขับรถจักรยานยนต์ตามไปด้วยเพื่อรับภรรยาและลูกกลับมาอยู่กันที่โรงฝึกงานตามเดิม ก่อนจะออกมาจากโรงพยาบาลผมต้องไปแจ้งเกิดให้ลูกสาวผมตั้งชื่อลูกสาวว่าจอมขวัญ ส่วนชื่อเล่นพี่ไรตั้งให้ว่าอีทแปลว่าลูกคนเล็ก ตอนนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าชอบโปรดกดไลค์กดแชร์และถ้าอยากติดตามผมก็ ติดตามได้ใน Facebook ในชื่อไพบูลย์ พันธ์เมืองนะครับขอบคุณครับ